กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนในยามเช้านะครับ วันนี้มีกิจกรรมเข้ามานะครับ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผมเห็นนะครับทุกคน นี่ผมมาก่อน นี่ครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยครับ ร้านค้าครั้งเดือนนะครับ ผมร้านค้าครั้งเดือน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษนะครับ อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับ เป็นชุด ตามนี้เลยนี่ก็คือดวงตานะครับทุกคนนี่คือดวงตาครับ และที่สำคัญอ่ะ มีท่าทางด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมรีบมาจัดกันนะครับผมของที่เข้ามาเมื่อเช้านี้สี่อย่างนะครับทุกคนมีดวงตาด้วยนะครับ ดวงตานี้ข้างสวยเลย แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อเป็นกางเกงเสื้อครับผม แต่กางเกงอ่ะน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้แหละ ไปดูเสื้อก่อน อันนี้ก็เป็นเสื้อกางเกงที่มันคู่กับกางเกงปีกนกนะครับ อันนี้เสื้อนกนะครับผม อันนี้ก็รองเท้านะครับทุกคน อย่าลืมมาจัดก็ด้วยล่ะ มีเท่านี้ละครับ